วันนี้ก็วันที่ 29 วันที่ 29 มิถุนายน พ.ศ. 2565 อดอาหารผ่อนอาหารมา วันนี้วันที่ 5 พรุ่งนี้วันที่ 6 วันที่ 1 ก็จะออกบิณฑบาต ฉันอาหารตามปกติ นี่เรียกว่าเป็นการฝึก เป็นการปฏิบัติ เพื่อปล่อย เพื่อวาง เพื่อละความยึดมั่นยึดติด ในสภาวะธาตุร่างกาย ปล่อยวางความยึดมั่นยึดติด ไม่ให้หลงไหล ไม่ให้มัวเมา ด้วยการเจริญมรณสติ คือการมีสติระลึกถึงความตาย ความดับของสภาวะธาตุร่างกาย ทางอายตนะ จิตใจวิญญาณ การรับรู้ความรู้สึกทางอายตนะ เรียกว่าธรรมที่ทำให้เราได้ตรัสรู้ธรรมก็คือ มรณสติปัฏฐาน <coughs> คือการมีสติระลึกถึงความตาย ความดับอยู่เป็นประจำ เรียกว่าเราได้ตรัสรู้ก็เพราะการที่เราเอาสติไปจดจ่อ เอาสติไประลึกอยู่กับความตาย ความดับของสภาวะธาตุร่างกาย ของอายตนะของจิตใจวิญญาณ เรียกว่าเครื่องอยู่ของเรา วิหารธรรม อาการเครื่องอยู่ของเราก็คือ <coughs> มรณสติ คือการระลึกถึงความตาย ความดับอยู่เป็นประจำ นี่เรียกว่าเราไม่เคยห่างจากการระลึกถึงความตาย ความดับของสภาวะธาตุร่างกายของเราอยู่เป็นประจำ เราเจริญมรณสติปัฏฐาน การระลึกถึงความตาย ความดับอยู่เป็นประจำ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองหลงยึดมั่นยึดติดมัวเมาอยู่กับโลก ไม่ให้หลงไหลอยู่กับโลก และเป็นการฝึกการปฏิบัติ เพื่อเป็นอุบายในการทรมานใจตัวเอง ไม่ให้หลงไหลมัวเมาอยู่กับโลก ไม่ให้หลงไหลมัวเมากับสิ่งที่มันไม่มีความเที่ยงแท้จีรังยั่งยืน และมันก็เป็นอุบายเครื่องที่จะทำให้เราสามารถทรมานใจคนอื่น ทรมานใจสัตว์อื่นได้ด้วย เรียกว่ามันเป็นอุบายในการฝึกฝน เป็นอุบายในการปฏิบัติของเรา เพราะเรามีสติระลึกถึงความตาย ความดับอยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้น องค์ธรรมที่ทำให้เราได้ตรัสรู้ธรรม ก็คือการเจริญ มรณสติปัฏฐานสี่อยู่เป็นประจำ เรามีสติระลึกถึงความตายความดับของสภาวะธาตุร่างกายภายในและภายนอกอยู่เป็นประจำเรามีสติตามดูเวทนาอาการของความสุขความทุกข์ ที่มันเกิดขึ้นจาก การอยู่ในกายการดูกายเราจะเห็นว่ากายของเราเปลี่ยนแปลงไปความสุขความทุกข์ของเรามันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามนี่เรียกว่าเรามีสติตามเห็น อายตนะ ภายในและภายนอกเราเห็นความสุขความทุกข์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามอายตนะเรามีสติตามดูสภาวะจิตในจิตเกิดดับอยู่เป็นประจำนี่เรียกว่าเรามีสติระลึกถึงความตายความดับของจิตอยู่เป็นประจำ เรามีสติระลึกถึงความตายความดับของสภาวะธาตุ และ เวทนาและจิตและธรรมชาติที่มันอาศัยกันอยู่เป็นประจำนี่เรียกว่า เราเจริญมรณสติปัฏฐานเพื่อเห็นการเกิดการดับเพื่อเป็นเครื่อง ในการตรัสรู้ธรรมองค์ธรรมที่ทำให้เราได้ตรัสรู้ก็คือการมีสติระลึกถึงความตายอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นผู้ที่เจริญมรณสติปัฏฐานสี่อยู่เป็นประจำเขาก็จะไม่หลง งมงายอยู่กับความไม่เที่ยงเขาก็จะมีสติเป็นผู้ตื่นผู้รู้ผู้เบิกบานอยู่เป็นประจำเป็นผู้ที่มีหนทางมีหลักการปฏิบัติเพื่อที่จะทำให้ตัวเองไม่หลงยึดมั่นยึดติดนี่เรียกว่า <coughs> การปฏิบัติก็เพื่อทำให้ตัวเองได้รู้จักความจริง เราจะต้องปฏิบัติ จริงและอยู่ในสภาวะธรรมเห็นสภาวะธรรมตามที่เป็นจริงตามความเป็นจริงเมื่อเราระลึกถึงความดับความตายเราก็จะต้องเห็นสภาวะธรรมของความตายของความดับของการระลึกว่าตัวเองจะต้องดับว่าตัวเองจะต้องตายอยู่เป็นประจำเรียกว่าเรา เจริญมรณสติปัฏฐานสี่ก็เพื่อระลึกถึงความตายความดับอยู่เป็นประจำไม่ว่ากับสิ่งภายในและสิ่งภายนอกที่มันเกี่ยวข้องกันที่มันอาศัยกันในการได้การมีการเป็นเราก็ระลึกถึงความตายความดับของมันอยู่เป็นประจำเราไม่เคยปล่อยไม่เคยวางเราไม่เคยหลงไหลมัวเมาเพลิดเพลินเราระลึกถึงสภาวะธรรม ถึงความดับของมันอยู่เป็นประจำนี่เรียกว่าเราเป็นผู้ที่เจริญมรณสติปัฏฐานคือการระลึกถึงความดับของสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงอยู่เป็นประจำ เราได้ตรัสรู้ธรรมก็เพราะการเจริญมรณสติปัฏฐานอยู่เป็นประจำดูกายเวทนาจิตธรรมอยู่เป็นประจำพิจารณาสภาวะธาตุร่างกายของตัวเองอยู่เป็นประจำพิจารณาสภาวะ ความสุขความทุกข์ในการอาศัยอยู่ในกายเห็นการเกิดการดับอยู่เป็นประจำมีสติตามดูจิตในจิตเห็นการปรุงแต่ง กายเห็นการปรุงแต่งเวทนาเห็นการปรุงแต่งของจิตในจิตที่มันเกิดดับอยู่เป็นประจำมีสติตามดูธรรมในธรรมชาติที่มันอาศัยกันเกิดที่มันอาศัยกันดับอยู่เป็นประจำนี่เรียกว่าเราเป็นผู้ที่มีอุบาย เครื่องในการอยู่ในการทรมานใจตัวเองไม่ให้หลงไหลมัวเมาอยู่กับโลกด้วยการมีการเจริญสติด้วยการเจริญมรณสติอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้น <coughs> การที่เราต้องปล่อยวางอุปทานปล่อยวางความยึดมั่นยึดติดในสภาวะธาตุร่างกายก็เพื่อที่จะได้เห็นเวทนาเห็นอาการสุขทุกข์เฉยๆจะได้เห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมที่มันอาศัยกันเกิดอาศัยกันดับเพราะฉะนั้น ผู้ที่ฝึกฝนอบรมตนมาดีแล้ว การปล่อยอุปทานการปล่อยความยึดมั่นยึดติดในสภาวะธาตุร่างกายมันก็เป็นเรื่องธรรมดามันไม่ได้มีความทุกข์ความบีบคั้นมันไม่ได้มีความทรมานเพราะเรามีประสบการณ์ผ่านพ้นมาแล้วเราสามารถปล่อยวางความยึดมั่นยึดติดได้เพราะฉะนั้น <coughs> การที่เรา <coughs> ผ่อนอาหารอดอาหารก็เป็นเครื่องที่ทำให้เราปล่อยวางอุปทานปล่อยวางความยึดมั่นยึดติดในสภาวะธาตุร่างกายในจิตในใจที่มันยังหลงอยู่กับโลกอยู่กับอารมณ์ เราจึง ปฏิบัติเพื่อ ปล่อยเพื่อวางเพื่อละความยึดมั่นยึดติดเพราะฉะนั้น การที่เราจะได้ตรัสรู้ธรรมเราก็จะต้องมีวิหารธรรมมีเครื่องอยู่มีอุบายในการฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเอง เพราะฉะนั้นผู้ที่รู้จักปฏิบัติก็จะรู้จักก็จะเข้าใจเหตุเกิดและเหตุดับของสภาวะธาตุร่างกายของใจของอารมณ์อยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้น เราก็ได้ตรวจดูสภาวะธาตุร่างกายของเรา มันก็ยังพอที่จะเป็นไปได้อยู่มันก็ยังพอเป็นไปได้มันก็ยังพออาศัยได้อยู่เราก็จะต้อง อาศัยร่างกายนี้เพื่อที่จะ ทำประโยชน์ต่อไปในอนาคตข้างหน้าต่อไปอีกเรียกว่า เราก็เห็นการเกิดการดับของสิ่งปรุงแต่งเรารู้แจ้งในสังขารการปรุงแต่งสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายเป็นอย่างดีแล้วเราเป็นผู้ที่ไม่ยึดมั่นยึดติดในสภาวะธาตุร่างกายแล้วเกิดก็ได้ดับก็ได้ตามเหตุตามปัจจัยจิตใจของเราไม่มี กิเลสไม่มีตัณหาไม่มีความรู้สึกยินดียินร้ายทางอายตนะแต่เราก็จะต้องรับผิดชอบในสภาวะธาตุร่างกายของเราเรียกว่าเราจะต้องรับผิดชอบสมมุติที่เราอาศัยอยู่นี้ไปก่อนจนมันถึงเหตุถึงปัจจัยที่เหมาะสมเพราะฉะนั้น เราก็ได้ตรวจดูสภาวะธาตุร่างกายของเรามันก็ยังพอเป็นพอไปได้อยู่มันก็ยังสามารถอาศัยในการ ทำประโยชน์แก่ตนเองและประโยชน์แก่ผู้อื่นไปได้อยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องอาศัยร่างกายนี้ในการ ประพฤติปฏิบัติธรรมในการพาผู้อื่นให้รู้ให้เห็นความจริงไปก่อนเพราะ ธรรมชาติที่มันยังอาศัยกันยังมีคนที่ยังอาศัยเราอยู่เรายังต้องเป็นที่อาศัยของบุคคลอื่นอยู่เพราะฉะนั้น เราก็รู้ก็เห็นความจริงแล้วเราก็ได้ตรัสรู้ธรรม ความจริงด้วยตัวเองจิตใจของเราไม่มีอุปทาน จิตใจของเราไม่มีความยึดมั่นยึดติดแล้วจิตใจของเราไม่มีกิเลสตัณหาไม่มีความหลงไหลมัวเมาในสิ่งภายนอกแล้วแต่ว่าเรายังต้องมีร่างกายเพื่อที่จะทำประโยชน์และ สิ่งที่มันมีประโยชน์ขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเพื่อประโยชน์กับคนรอบข้างเพราะฉะนั้น <coughs> การที่เราจะต้องอยู่ต่อไปมันก็มีเหตุมีปัจจัยที่สมควรแก่เหตุมันก็จะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมันเพราะฉะนั้นเราก็ได้มองดูสภาวะร่างกายของตัวเองมันก็ยังพอเป็นพอไปได้อยู่เราก็จะต้อง ออก <coughs> หาอาหารในการบิณฑบาตเลี้ยงร่างกายต่อไป เราก็ได้ปฏิบัติมาปล่อยวางความยึดมั่นยึดติดพอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวเองต้องลุ่มหลงอยู่กับกายหลงอยู่กับสิ่งปรุงแต่งเพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องอาศัยร่างกายนี้ในการสร้างประโยชน์อีกต่อไปเราจึงต้องออกหาอาหารบิณฑบาตเพื่อมาเลี้ยงร่างกายเมื่อเลี้ยงชีพอีกต่อไปเรียกว่า เราได้ ปล่อยได้วางได้เห็น สภาวะธาตุร่างกายก็เข้าใจ เหตุเกิดเหตุดับ ใช้ญาณใช้ปัญญาส่องดูสภาวะธาตุร่างกายของตัวเองมันก็ยังพอเป็นพอไปได้อยู่เราจึงจะ ต้องออกบิณฑบาตเพื่อมาเลี้ยงชีพเลี้ยงร่างกาย ในวันที่1 กรกฎาคม 2565 เราก็จะออกบิณฑบาตตามปกติของเราเราก็จะไปโปรดญาติโยมโปรดสัตว์โลกตามเหตุตามปัจจัยของเรานี่เรียกว่าเราอาศัยอาหารอาศัยข้าวปลาอาหารของญาติของโยมของชาวบ้านในการเลี้ยงชีพต่อไปเพื่อทำประโยชน์ แก่ผู้อื่นต่อไปนี่เรียกว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการอาศัยกันในการอยู่ร่วมกันมันมีเหตุมีปัจจัยสมควรเราก็จะต้องอยู่ไปตามเหตุตามปัจจัยของมันไปก่อนเมื่อถึงการถึงเวลาที่เหมาะสมมันก็จะเกิดญาณอย่างรู้ได้ด้วยตัวเองว่ามันถึงการถึงเวลาที่เหมาะสมแต่ตอนนี้วันนี้การนี้ ร่างกายของเรามันก็ยังมีความ สมบูรณ์แข็งแรงพอเป็นพอไปได้อยู่เราก็จะต้องอาศัยในการ สร้างคุณงามความดีต่อไปแก่ตนเองและแก่ผู้อื่นอีกเรียกว่ามันยังมีคุณมีประโยชน์ในการอาศัยร่างกายนี้อยู่เราก็จะต้องอยู่ทำประโยชน์อีกต่อไปเพราะฉะนั้น สิ่งที่มัน ไม่หลงเหลืออยู่ในจิตในใจก็คือความหลง ความหลงในวิญญาณความรู้สึกทางอายตนะ แต่เราจะต้องอาศัยร่างกายนี้ในการประพฤติปฏิบัติเพื่อทำให้ผู้อื่นได้รับผลประโยชน์ไปก่อนนี่เรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเหตุมีปัจจัยในการอาศัยกันในการอยู่ร่วมกันตามความเป็นจริงตามที่เป็นจริงอย่างถูกต้องเราไม่มีอุปทานเราไม่มีความยึดมั่นยึดติดเราไม่มีความหลงไหลมัวเมาในสิ่งใดในโลกเราไม่ยินดียินร้ายกับใครเราไม่ยินดียินร้ายกับผู้ใดใครจะว่าเราดีเราชั่วใครจะว่าเราถูกเราผิดเราก็ไม่ได้สนใจกับใครเราไม่ได้สนใจกับสิ่งภายนอกทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นไปตามเหตุตามปัจจัย เราออกบิณฑบาตเราก็ไปตามเหตุตามปัจจัยของเรา เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย